สวัสดีครับนี่คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับวันนี้มาติดตามหลายคลิปครับก็หลากหลายเลยนะครับตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็มีเรื่องของทีมชาติ U17 ด้วยนะครับเมื่อวานใครได้ดูก็คงจะตื่นเต้นแล้วก็เราเกินเป้าหมายจริงๆนะครับกับการเข้ารอบที่กลายเป็นแชมป์กลุ่มนะครับซึ่งผมว่าก่อนทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราเจอปัญหาในการเตรียมทีมพอสมควรตั้งแต่โค้ชพิภพอ่อนโมมารับงานนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องยอมรับว่าทั้งทีมงานแล้วก็น้องๆเนี่ยนะครับช่วยกันได้ดีจริงๆก็หวังว่าหลังจากนี้ถึงหน้าที่ของผู้บริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วนะครับอัดฉีดซะหน่อยประกาศมาเลยนะครับก็อยากให้ช่วยดำเนินการในฐานะที่แน่นอนแหละถ้าไปฟุตบอลโลกได้อีกหนึ่งนัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นหน้าเป็นตาให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็ทีมชาติหลังจากผลงานก่อนหน้านี้ในชุดเยาวชนเนี่ยเราโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเลยนะครับซึ่งผลงานเกมเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็เจอกับทางเยเมนซึ่งก่อนเกมเนี่ยต้องยอมรับว่าเราเป็นรองด้วยผลงานในรอบคัดเลือกด้วยซึ่งเยเมนก็ชนะมารวดโดยที่ไม่เสียประตูเลยแล้วก็ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มเองเนี่ยเอาจริงๆเขาก็ยังมีมาตรฐานนะครับถึงแม้ว่าเขาจะชนะสปป.ลาวด้วยสกอร์ 2-1 เท่ากับเราแต่ว่าสปป.ลาวเองก็เป็นทีมที่ยกระดับขึ้นมาแล้วในฟุตบอลเยาวชนสำหรับคนที่ไม่ค่อยดูบอลเยาวชนแล้วจะไปมองชื่อของชาติต่างๆในอาเซียนว่าเป็นรองเราเนี่ยผมไม่ใช่แล้วในยุคหลังนะครับแต่ว่าถ้าตามฟอร์ม2เกมทั้งกับสปป.ลาวแล้วก็มาเลเซียเนี่ยมันก็มีเรื่องของโชคเข้ามาด้วยอย่างประตูที่เราได้กับทางสปป.ลาวเนี่ยนะครับมันก็มีหลายจุดที่เรานั้นมีลูกหัวจิตหัวใจแล้วก็มีนาทีบาปในช่วงท้ายซึ่งมันก็มีลูกเฮงเข้ามาด้วยแต่เข้าทำสวยมากอันนั้นก็ผ่านไปแต่ว่าอีกหนึ่งจุดนัดกับมาเลเซียนั่นคือตามมาตรฐานพอลดความกดดันนักเตะก็เล่นได้ตามแผนถึงแม้ว่าจะพยายามหาประตูที่4เพิ่มเติมเพื่อจะได้ทำให้ประตูได้เสียเนี่ยเท่ากับเยเมนและเกมสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะเล่นออกเสมอได้เพื่อวัดเรื่องของแฟร์เพย์ใบลงใบเหลืองนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยลูก4ก็ไม่มาทำให้เราเนี่ยต้องชนะเยเมนเท่านั้นสถานเดียวในเกมเมื่อวานเพื่อจะเป็นแชมป์กลุ่มเงื่อนไขไม่ได้ง่ายเลยนะครับเพราะว่าหลายสถานการณ์ในสนามเนี่ยเราเห็นชัดแฟนบอลที่ไปดูหรือคนดูถ่ายทอดสดก็จะรู้นะครับว่าลูกหนึ่งที่มันดีมากคือนักเตะใจสู้กับการเล่นในบ้านซึ่งผมบอกเลยว่าพลังแฝงตรงนี้มันเกิดจากการที่เราได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพจริงๆคือผมว่าเกมพวกนี้ถ้าเราไปเล่นเกมเยือนเราผ่านจุดนี้ได้ยากมากๆนะครับแล้วก็นักเตะคลายความกดดันไปเยอะจากการที่ผ่าน2เกมมาตรฐานเน้นย้ำนะครับว่าการชนะสปป.ลาวและก็มาเลเซียคือมาตรฐานที่ควรจะเป็นกับการเป็นเจ้าภาพในรอบนี้ซึ่งการเข้ารอบน็อกเอาท์คือสิ่งที่เราควรทำเพื่อต่อยอดถึงสมัยหน้าคราวนี้จุดหนึ่งครับที่ เราทำได้ดีในนัดนี้นะครับนอกจากเรื่องของหัวจิตหัวใจก็คือการช่วยกันวิ่งไล่แล้วก็สอดซ้อนกันถึงแม้บางจังหวะจะมีพื้นที่ให้เยเมนโจมตีด้วยแต่เราก็ทำได้ดีอีกหนึ่งลูกนะที่ต้องเพิ่มเข้ามาก็คือจังหวะการเล่นร่วมกันของชโนไทยแล้วก็ดุษฎีนะครับพวกตัวจากบุรีรัมย์ข้างบนเนี่ยก็ถือว่าเข้าขากันอยู่แล้วในฟุตบอลเยาวชนเพราะเล่นร่วมกันมาแต่พอเป็นตัวอื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้การเลี้ยงกินตัวซะมากกว่าซึ่งก็มีความเร็วที่จัดจ้านนะครับอย่างแบ็คของเราสุรชัยบุญชารีหรือแม้แต่นักเตะหมายเลข11ที่คนเนี่ยชอบกันมากนะครับเพราะว่าเป็นบอลที่โอ้เลี้ยงกินตัวแล้วก็ใจสู้มากนั่นก็คือจิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์นะครับพวกนี้ก็จะเป็นจุดสำคัญที่เรามีจุดเปลี่ยนในการแก้เพรสซิ่งจากการใช้นักเตะที่มีความสามารถดีทะลุทะลวงไปแต่การเล่นร่วมกันในหน้ากรอบเขตโทษหรือว่าการเล่นร่วมกันจากการสร้างเกมจากแดนหลังไปเราเจอปัญหาเพราะว่าเยเมนเนี่ยเขาบีบได้ดีซึ่งคุณภาพของเยเมนดีกว่าสปป.ลาวและก็ดีกว่าทางมาเลเซียด้วยนะครับจนในที่สุดครับฟุตบอลเกมเนี่ย ในช่วงครึ่งหลังผมว่าไทยไม่มีแรงเสียแล้วครับเราต้องชนะสถานเดียวแต่เยเมนเองเนี่ยเหมือนเล่นดูสถานการณ์ด้วยดูจังหวะด้วยนะครับว่าไทยจะเปิดพื้นที่ให้เมื่อไหร่เพราะเขาก็มีการสวนบอลยาว หลายครั้งเหมือนกันแต่ว่าเขาทำไม่ได้ซึ่งถ้าจบเสมอเนี่ยเขาเป็นแชมป์กลุ่มส่วนของไทยเนี่ยก็รอประตูสำคัญแล้วเราก็มาได้ประตูในนาทีบาปอีกแล้วนะครับเหมือนเกมแรกกับสปป.ลาวซึ่งประตูลูกนี้ เปิดเข้าไปเนี่ยมันเป็นจังหวะผิดพลาดโหม่งของทางพงศกรโหม่งไม่โดนแล้วมันกลายเป็นว่าบอลลูกนี้ข้างหลังครับไปตกใส่ตัวของทางธนกิจล้อมนาคซึ่งถ้าผมจะให้ผิดเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะโดนคือโดนไม่โดนศีรษะน่าจะโดนหัวไหล่สักอย่างเนี่ยแล้วบอลมันก็เปลี่ยนทางเข้าประตูไปก็มาได้ประตูน่าจะเป็นนาทีที่96จากการทดประมาณ7นาทีซึ่งเขาก็ทดเพิ่มอีกนะครับทางผู้ตัดสินแต่จุดเปลี่ยนสำคัญในเกมนี้มันมีหลายเรื่องนะครับเรื่องของโชคก็เป็นส่วนหนึ่งพลังใจของน้องที่สู้อันนั้นก็เป็นแรงสำคัญอยู่แล้วครึ่งแรกต้องย้อนไปก็คือเยเมนควรจะได้ประตูขึ้นนำไทยด้วยซ้ำนะครับเพราะลูกนั้นเนี่ยพอดูจากถ่ายทอดสดปุ๊บเห็นเลยว่า ไม่ล้ำหน้าครับก็เป็นโชคของเราอีกที่เราผ่านจุดนั้นมาได้นะครับแล้วก็มาได้ประตูในช่วงท้ายทำให้ถือว่าเป็นภารกิจที่เกินคาดจากการเก็บ9คะแนนเต็มนะครับเป็นอันดับ1ของกลุ่มและก็จะไปเจออันดับ2ของสาย B ซึ่งจะเป็นการลุ้นกันในวันนี้นะครับลงแข่งขันระหว่างเกาหลีใต้กับทางอิหร่านซึ่งผมคิดว่าเกาหลีใต้ด้วยมาตรฐานเนี่ยเข้าที่1แน่เราคงจะต้องเจออิหร่านนี่แหละครับซึ่งอิหร่านเองเนี่ยก็เสมอกับทางกาตาร์มาในเกมก่อนหน้าที่จะเจอกับทางเกาหลีใต้แต่ว่าเขายังดีพอที่จะมีลุ้นในการที่จะเข้ารอบเป็นอันดับ1กับ2ในการตัดกับทางเกาหลีใต้มาตรฐานยังไงเนี่ยทางอิหร่านดีกว่าเยเมนแน่นะครับแต่พอน้องๆมาถึงจุดนี้ได้ก็ต้องยอมรับว่าการทำงานท่ามกลางปัญหาพวกเขาฝ่าฟันอุปสรรคและพิสูจน์ตัวเองมาถึงจุดที่มันเกินคาดจากผมมากและผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลหลายคนได้ติดตามข้อมูลจากผมมาเนี่ยก็คงจะรู้ดีว่าการทำงานในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาให้แก้กันตลอดตั้งแต่การเก็บตัวในแต่ละช่วงนะครับไม่ว่าจะไปที่ญี่ปุ่นหรือแม้แต่การเก็บตัวที่บ้านเรา ซึ่งมันก็ไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนักในฐานะเจ้าภาพซึ่งเราได้สิทธิ์มาในตอนหลังด้วยแล้วกลายเป็นว่าจุดเปลี่ยนสำคัญคือเราอยู่โถหนึ่งแล้วเราจับสลากมือดีจริงๆแล้วพอทำได้ตามเป้าหมายเหลือให้เกมเดียวนะครับฟุตบอลโลกที่ไปง่ายสุดคือ U17 ครับก็หวังว่าผู้บริหารจะอัดฉีดเกมนี้ให้กับน้องๆแล้วก็ทีมงานเป็นขวัญและกำลังใจนะครับโดยเฉพาะผู้บริหารของสมาคมกีฬาฟุตบอลเพราะว่าอุปนายกอย่างคุณยุทธนาหยิมการุณเนี่ยที่ดู U23 ด้วยนะครับแล้วก็มาดูชุดนี้มาช่วยน้องด้วยเนี่ยผมว่าเขามีอัดฉีดแย่อยู่แล้วแต่จำนวนเงินอาจจะไม่เพียงพอถ้าพูดถึงว่าการเตะนัดสำคัญแล้วเราเป็นเจ้าภาพด้วย แล้วก็พอเข้าที่1เนี่ยเราเตะที่ BG Stadium ต่อผมว่าแฟนบอลมันก็ไม่ควรจะน้อยกว่า 2,000 คนเพราะที่ผ่านมาเนี่ยยอดคนดูไม่ถึงครับส่วนใหญ่เต็มที่ก็ประมาณสัก 1,500 1,600 นะครับเกมก่อนก็พันกว่าๆคือมันควรจะต้องทำให้รู้ว่านัดเนี้ยนะครับทุกคนที่ไปดูเนี่ยจะเป็นหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ให้กับน้องๆได้เป็นกำลังใจให้น้องๆได้ถึงแม้ว่าจะเป็นรองก็ตามอาจจะมีเกมยาวเกิดขึ้นก็ได้นะครับเราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์แบบนี้มันจะเป็นยังไงเพราะว่าถ้ามาถึงจุดที่มันเกินคาดเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็ย้ำนะครับ25 มิถุนายนเกมนัดสำคัญที่เราจะเจอกับอันดับ2ของกลุ่ม B ซึ่งคาดว่าจะเป็นอิหร่านก็หวังว่านักเตะไทยจะสู้สุดฤทธิ์แหละครับแล้วก็ทำมาให้ดีที่สุดนะครับถึงแม้ว่าถ้าเราเตรียมทีมได้ต่อเนื่องกว่านี้เราอาจจะมีลุ้นมากกว่านี้แต่พอมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยโอ้ผมว่ามันเป็นอะไรที่พวกเราเองในฐานะแฟนบอลก็คงจะต้องตื่นเต้นสักทีนึงนะครับกับการไปลุ้นเชียร์น้องๆ17 ปีเพื่อไปฟุตบอลโลกให้ได้อีกครั้งหนึ่งจากก่อนหน้านี้เราเคยไปมาแล้วนะครับในยุคของโค้ชบุ๊กบำรุงบุญพรมสุธีสุสมกิจนะครับที่อียิปต์แล้วก็มาต่อในช่วง ฟุตบอลโลกที่นิวซีแลนด์ตอนนั้นก็เป็นยุคของพวกลีซอร์เทียเทพวิโนไทยตอนนั้นก็อายุยังไม่ถึงเกณฑ์ด้วยนะครับถ้าเป็นเต็มรุ่นก็จะมีสินทวีชัย มีณัฐวรรณพันฤทธิ์พวกนี้นะครับแล้วเราหายไม่นานมากจากตรงนั้นก็คิดดูแล้วกันว่านี่จะเป็นโอกาสอีกหนึ่งครั้งสำคัญนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยเข้าใกล้ฟุตบอลโลกคือ19 ปีตอนชุดที่โค้ชระทำตอนนั้นก็ไปแพ้กาตาร์รอบ8ทีมแล้วก็อีกหนึ่งชุดคือชุดของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐชุดของธนาสิทธิ์ชุดของเจนรบตอนนั้นไปเตะที่พม่าเราก็ไปแพ้อุซเบย์เหมือนกันนะครับคือมันมีโอกาสมากที่สุดแล้วซึ่งอันเนี้ยพอเป็นเด็กด้วยกันเนี่ยผมว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับขอเพียงแค่มีเวลาในการพักฟื้นร่างกายแต่ว่าคนที่อาจจะต้องลุ้นเช็คอาการเนี่ยคือกัปตันทีมอย่างพัชรพลเหล็กกุลของชลบุรีนะครับที่ถูกเปลี่ยนตัวออกจากการบาดเจ็บก็ไม่รู้ว่าจะสามารถกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงได้หรือเปล่าอย่าลืมนะครับติดตามชมแล้วก็เชียร์กันได้เดี๋ยวเราจะติดตามข่าวสารมาให้แบบรายวันแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเริ่มเห็นแล้วแหละครับว่ามันจุดติดแน่นอนนะครับเดี๋ยวจะพยายามกระตุ้นให้นะครับตรงนี้บัตรก็ซื้อหน้าสนามได้ซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับแล้วเกมเตะ 25 มิถุนายนเนี่ยจะเตะในเวลา 3 ทุ่มเน้นย้ำนะครับว่า 3 ทุ่มอาจจะลุ้นกันถึงดึกดื่นเลยไม่แน่เหมือนกันถ้าต่อเวลาได้ ก็ยิ่งดีนะครับแต่ในกรณีถ้าเกิดเรานำก็ขอให้ปิดเกมใน 90 นาทีไปเลยนะครับมาต่อที่ความคืบหน้าของคุณตาลนะครับพงษ์ศิริ ฐาราชวงศ์ศึกประธานสโมสรลำพูน วอริเออร์นะครับที่ถูกตำรวจจับกุมในข้อหามีส่วนพัวพันกับเว็บพนันออนไลน์ที่ถือว่าผิดกฎหมายในบ้านเรานะครับแล้วก็นำเงินมาฟอกทำสโมสรฟุตบอลรวมถึงมีธุรกิจหลายอย่างที่ต้องรอการตรวจสอบและมูลค่าของทรัพย์สินเนี่ยประมาณ 1,000 ล้านนะครับไทยลีกถามว่ากระทบไหมผมก็ตั้งคำถามไปแล้วนะครับสุดท้ายเนี่ยคุณแชมป์กรวีปริศนานันทกุลรักษาการประธานเจ้าที่บริหารไทยลีกซึ่งเป็นประธานไทยลีกที่รักษาการนานสุดเลยนะครับประมาณ 5-6 ปีแล้วตอนนี้ซึ่งคุณแชมป์เนี่ยก็บอกว่ามันก็เป็น2กรณีคือการจดทะเบียนของบริษัทนิติบุคคลซึ่งตรงเนี้ยไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งมาแบบถูกต้องตามกฎหมายซึ่งตรวจสอบได้นะครับแล้วพอคุณตาเนี่ยถูกจับกุมตัวไปในกระบวนการของตำรวจเนี่ยกระบวนการยุติธรรมยังไม่ตัดสินว่าคุณตาลผิดจริงหรือไม่เพราะตอนนี้มันอยู่ชั้นสอบสวนเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาเข้ากระบวนการศาลก็ต้องมาลุ้นว่าศาลจะให้ประกันตัวหรือเปล่าถ้าเกิดศาลให้ประกันตัวเนี่ยนะครับก็จะออกมาสู้คดีได้ซึ่งถ้าเกิดว่าสิ้นสุดแล้วสมมติว่าไปถึงศาลฎีกาเลยก็ต้องสู้กันอยู่แล้วนะครับหากผิดจริงอันนี้ก็เป็นเรื่องของบุคคลอยู่ดีเป็นเรื่องของคุณตาลไม่เกี่ยวกับสโมสรลำพูนวอริเออร์เพราะว่าทีมเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนจัดตั้งในนามของบอสตาลแต่เป็นในนามของสโมสรลำพูนวอริเออร์คราวนี้บริษัทไทยลีกยังทำอะไรไม่ได้เพราะอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายคดียังไม่สิ้นสุดบ้างกันเถอะก็ต้องปล่อยให้เป็นกระบวนการของชั้นศาลแล้วก็ทางตำรวจเขาก็ขยายผลกันต่อไปแล้วก็กลุ่มทุนใหม่เนี่ยนะครับก็คือบริษัท LC หินอ่อนไทยแลนด์จำกัดเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการเรียบร้อยแล้วแทนผู้บริหารชุดเก่าก็ทีมเนี่ยเดินต่อได้แน่จุดสำคัญนะครับที่ต้องตั้งข้อสังเกตไว้ก็คือว่ากระบวนการตรวจสอบขยายผลของตำรวจเนี่ยมันอาจจะมาในช่วงลีกเปิดแล้วก็ได้นะครับไทยลีกเนี่ยก็ต้องเตรียมแผนในการรองรับไว้ด้วยซึ่งผมคิดว่าตอนนี้ไทยลีกก็ไปไล่ตรวจสอบแล้วว่าใครมีความเชื่อมโยงกับคุณตาลบ้างในการทำทีมฟุตบอลนะครับทีมอื่นๆหรือว่าใครก็ตามที่อาจจะมีประเด็นเรื่องของการฟอกเงินคือในวงการเนี่ยอาจจะรู้กันดีนะครับว่าใครทำเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างแต่ว่าในเมื่อมันไม่เป็นคดีเนี่ยก็ต้องปล่อยให้เขาทำไปเพราะว่าเขามาดูแลทีมเนี่ยในการจดทะเบียนเป็นบริษัทนิติบุคคลมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับที่บอลเรายังไม่เป็นอาชีพมากนักเนี่ยก็ใช้พวกนายทุนเป็นคนมาจ่ายเงินกันแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับถ้าตำรวจเขาต้องการจะฟรีสโมสรไว้เหมือนกับว่าอยากให้ดูว่าเส้นทางการเงินของสโมสรลำพูนวอริเออร์ในยุคของทางบอสตาลเนี่ย ที่มาที่ไปของเงินเป็นยังไงการจ่ายเงินนักเตะเป็นยังไงนะครับรายจ่ายของสโมสรเป็นยังไงการซื้อนักเตะเป็นยังไงเซ็นสัญญานักเตะเป็นยังไงถูกต้องไหมอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกระบวนการที่ทางไทยลีกก็มีการพูดคุยกับผมเหมือนกันคุณแชมป์ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาขอมาเนี่ยยังไงซะเนี่ยก็ต้องหยุดอยู่แล้วสำหรับลำพูนวอริเออร์แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ขอมาก็เตะต่อไปปัญหามันคือว่าผมก็ถามไปก่อนว่าแล้วถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับเกิดมันเตะไปแล้ว 4-5 เกมแล้วทางตำรวจเนี่ยเขาขยายผลแล้วเขาต้องการเช็คเรื่องนี้จะทำยังไงก็ต้องมาดูนะครับว่าที่มาการเงินในช่วงก่อนหน้านี้มันเป็นยังไง แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนผ่านมาชุดนี้แล้วเป็นฤดูกาลใหม่เนี่ยอันนี้อาจจะไม่เป็นประเด็นก็ต้องมาดูว่าตำรวจเนี่ยเขาจริงจังกับประเด็นนี้ขนาดไหนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็เห็นว่ามันมีคดีมาต่อเนื่องไม่ใช่เพียงแค่คุณตานะครับก่อนหน้านี้ก็มีอยู่หลายเคสเหมือนกันแต่สิ่งหนึ่งที่ทางไทยลีกต้องรับมือแล้วก็คือเรื่องของการเช็คเส้นทางการเงินหรือว่าประวัติของคนที่จะเข้ามาทำทีมฟุตบอลอันนี้ส่วนหนึ่งจะช่วยให้ความยั่งยืนของสโมสรเกิดได้สมมติของลำพูนถ้าเคสเนี้ยหมดจากคุณตาลไปแล้วไม่ได้มีผู้บริหารรายใหม่เข้ามาเขาไม่ได้หามารอไว้ก่อนอย่างเงี้ยอันนี้มันจะเป็นปัญหากับลำพูนแน่ฟุตบอลหยุดชะงักไทยลีกก็ต้องมาหาทีมเสียบนะครับแล้วมันก็เดือดร้อนกันหมดเลยอาจจะต้องเช็คหลังจากนี้ ในเรื่องของเส้นทางการเงินนะครับของคนที่เข้ามาทำทีมโดยเฉพาะพวกหน้าใหม่ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการฟุตบอลเพราะว่าหลายทีมเนี่ยล้มหายตายจากที่ผมบอกนะครับสีหมอก FC เมืองกาญยูไนเต็ดหรือแม้แต่อุดรธานีล่าสุดเนี่ยนะครับคือไม่รู้แหละเขาว่าทำอาชีพอะไรมาแต่ก็ต้องดูว่าเขามีกำลังที่จะจ่ายไหมอันนั้นก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคือถ้ามีกำลังจ่ายแบบมากเกินไปสโมสรโตเร็ว เกินกว่าที่จะเป็นก็ต้องมาดูว่าที่มาการเงินมันชัดเจนขนาดไหนงบดุลโอเคหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้มันคือความน่าเป็นห่วงของวงการฟุตบอลไทยเพราะว่า มันไม่ได้มีแค่เรื่องพวกนี้มันยังมีเรื่องของการเอาเงินจากการเมืองมาใช้ด้วยนะสมัยก่อนนักการเมืองทำเนี่ยก็โดนตรวจสอบเอาเงินของอบจ.มาใช้เยอะแยะเป็นคดีกันมากมายมาแล้วนะครับก็เลยคิดว่าไทยลีกควรจะต้องมีการเขียนกฎระเบียบเรื่องนี้เพิ่มเติมเข้าไปด้วยหรืออาจจะตั้งแบบนี้ครับเป็นกฎ Financial Fair Play เหมือนที่ต่างประเทศเขามีกันก็คือตรวจสอบงบดุลการเงินหน่อยบางสโมสรเพิ่งขึ้นมานะครับซื้อนักเตะได้ราคาขนาดนี้ต้องไปดูว่าอ้าวแล้วคุณเอาเงินจากไหนแฟนบอลคุณก็ไม่มีสมมติเงี้ยนะครับเสื้อคุณก็ขายไม่ได้สปอนเซอร์คุณก็เป็นสปอนเซอร์ที่เป็นสปอนเซอร์ท้องถิ่นอันเนี้ยมันสามารถตรวจสอบจับได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วอยู่ที่ว่าไทยลีกจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ผมคิดว่าควรต้องมีการพูดคุยแบบจริงจังเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคุมเพดานเงินเดือนได้นะครับเงินเดือนจะไม่เฟ้อเพราะวันนี้ทีมใหญ่เริ่มลดขนาดในการจ่ายเงินเดือนแล้วเพราะว่าเขาสู้ไม่ไหวครับคือมันโตไปได้แค่ไม่กี่ทีมแต่บางทีมเนี่ยเขาสู้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเขาก็เลิกไปเลิกไปฟุตบอลมันก็ไม่สนุก มันก็กลายเป็นว่ามันต้องสู้กันด้วยทุนนิยมแต่ว่ามันในมุมของทีมที่ต้องสร้างเพื่อเป็นระบบในการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะน้อยจนเกินไปก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่ผมคิดว่าก็ควรต้องกลับมานั่งทบทวนหลังจากมันเกิดเคสนี้นะครับส่วนคดีจะสิ้นสุดแบบไหนเนี่ยอันนี้ก็ว่ากันไปก็เป็นเรื่องการต่อสู้ของคุณตาลกับทางกระบวนการยุติธรรมทางกฎหมายต่อไปนะครับแต่ไม่ว่าเรื่องของคดีความจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของสโมสรก็มีการเปิดตัวเดินหน้าทำทีมต่อนะครับโดยตาอัวกองหน้าสัญชาติบราซิลในวัย 29 ปีที่ก่อนที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นสมาชิกใหม่ของลำพูนนะครับก็ใส่เสื้อของราชันโคขาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังย้ายมาจากตราด FC หมดสัญญาปุ๊บก็ลำพูนเนี่ยแหละครับยื่นข้อเสนอเข้าไปจริงมีหลายทีมนะครับที่อยากได้ตัวของตาอัวแต่สุดท้ายเนี่ยทีมจากเมืองเหนือมีความชัดเจนที่สุดในการยื่นสัญญาเข้าไปนะครับด้วยผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่ายอดเยี่ยมในลีกรองนะครับ28 นัด 15 ลูกกับ 6 แอสซิสต์นะครับตาอัวก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับในด้านบนทั้งตัวรุกริมเส้นหรือว่าหน้าเป้าซึ่งจริงแล้วเนี่ยผมว่าสไตล์เขาก็ เป็นกองหน้ากึ่งปีกนั่นแหละครับก็มาเล่นกับเมืองไทยสร้างชื่อกับนครปฐมนะครับจริงๆนครปฐมมีข่าวอยากได้กลับไปด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ยื่นสัญญาเป็นทางการไปจนในที่สุดเนี่ยพอลำพูนยื่นก็เลยเสร็จจนได้นะครับก็เคยอยู่กับประจวบในลีกสูงสุดด้วยแต่ผลงานไม่ปังเท่าไหร่นะครับมีอาการบาดเจ็บสะสมพอไปอยู่ตราดก็ถือว่าถูกโฉลกนะครับแจ้งเกิดกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งตัวร่างกายเรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหานะครับพร้อมในการที่จะเป็นสมาชิกใหม่ในโควต้าต่างชาติแน่นอนครับเรื่องของชนาธิป สรงกระสินธ์ก็เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาในช่วงก่อนที่บอล 17 ปีทีมชาติจะลงเตะพอดี BG ปทุมก็แชร์ข่าวหลังจากที่คาวาซากิ ฟรอนตาเล่เนี่ยแถลงขอบคุณเจชนาธิปก็เหมือนกับปล่อยตัวแหละครับเหมือนกับเขาคงคุยกันแล้วทั้ง2สโมสรนะครับว่าพอฟรอนตาเล่ออกข่าวเสร็จปั๊บ BG ก็สามารถที่จะออกข่าวของชนาธิปได้เลยมีคอมเมนต์ของแฟนบอลญี่ปุ่นผมไปเก็บมาให้นะครับเพราะว่าข่าวในมุมอื่นในเรื่องของเชิงการตลาดหรือว่าคุณภาพในสนามเนี่ยผมพูดได้หมดแล้วนะครับหลายคลิปแล้วหลังจากนี้ต้องดูนะครับว่าเจจะปรับตัวเข้ากับทีมได้เร็วขนาดไหนซึ่งผมเชื่อว่านักเตะหลายคนเขาก็เคยเล่นด้วยกันมาแล้วในนามทีมชาติก็คงไม่น่ามีประเด็นเรื่องใหญ่เรื่องเดียวคืออาการบาดเจ็บนะครับถ้ามาแล้วเล่นต่อเนื่องเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะเป็นดีลที่ยกระดับการเล่นของ BG ในฤดูกาลหน้าได้อย่างแน่นอนข้อความของแฟนบอลฟรอนตาเล่หลายคนที่อยู่ใน Twitter หลังจากทราบข่าวที่สโมสรนี่มีการปล่อยตัวชนาธิปอย่างเป็นทางการก็แสดงความคิดเห็นหลากหลายนะครับเช่นชนาธิปกลับไทยแล้วเหรอเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะอีกข้อความบอกว่าอดคิดไม่ได้ว่าการย้ายทีมของชนาธิปมีแง่มุมที่ต่างจากการเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมข้อความต่อมาบอกว่าชนาธิปกลับไทยเหรอคาวาซากิได้เงินก้อนใหญ่จากการลงทุนครั้งนี้ใช่ไหมล่ะส่วนข้อความที่เหลือนะครับก็จะเป็นเชิงแสดงความยินดีแล้วก็ขอให้ชนาธิปโชคดีบอกว่าเรียบร้อยแล้วสินะขอให้โชคดีในอนาคตนะชนาธิปชนาธิปมันควรจะดีกว่านี้ถ้ามาทำผลงานที่ซัปโปโรในกรณีนี้นะชนาธิปกลับไทยเหรอชนาธิปในยุคคอนซาโดเล่นี้โคตรอันตรายอยากจะเห็นเขาเล่นอีกเสียดายจังชนาธิปไปซะแล้วชนาธิปกลับไทยแล้วรู้สึกเหงาจังชนาธิปที่ไทยลีกคงจะสุดยอดเลยสินะเพราะเทคนิคของเขาโดดเด่นกว่าคนอื่นแม้กระทั่งในญี่ปุ่นถึงชนาธิปมันอาจจะมีเรื่องมากมายที่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดแต่ขอบคุณที่มาฟอนตาเล่นะส่วนข้อความอีกหลายข้อความก็มีนะครับเช่นชนาธิปกลับไทยเหรอฉันคิดว่ามันน่าทึ่งมากที่เขาอยู่ญี่ปุ่นมา7ปีและได้สร้างแบบอย่างของผู้เล่นระดับท็อปอาเซียนที่สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในญี่ปุ่นแล้วเจอกันใน ACL นะก็คือศึก AFC Champions League นะครับส่วนข้อความนี้นะครับมีการแอสไซน์ถึงชนาธิปด้วยนะครับบอกว่าบนเวทีเจลีกอวอร์ดยังจำได้อย่างชัดเจนที่รู้สึกประทับใจกับนิสัยส่วนตัวของชนาธิปคุณมาคาวาซากิด้วยความมุ่งมั่นอย่างมากคุณยิ้มอยู่เสมอรู้สึกขอบคุณมากและมันก็คงจะเป็นเรื่องราวที่เป็นที่ต้องการมากขอให้ประสบความสำเร็จและมีความสุขขอบคุณทุกภารกิจที่ผ่านมาที่ทำให้กับสโมสรนะครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่ากำหนดการซ้อมของนักเตะทีมชาติที่ไปเล่นในศึกฟีฟ่าเดย์เนี่ยจะกลับมากับ BG วันแรกคือ 26 มิถุนายนซึ่งมันก็เหลือไม่กี่วันแล้วนะครับส่วนชนาธิปเนี่ยอาจต้องใช้เวลา อีกสักแป๊บหนึ่งในการเคลียร์ข้าวของภารกิจที่ญี่ปุ่นซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังจัดการอยู่นะครับทั้งเรื่องของการอำลาทีมอย่างเป็นทางการการเคลียร์บ้านพักที่เขาไปเช่าไว้รวมถึงรถราต่างๆแล้วก็ชีวิตที่นั่นนะครับที่ไปอยู่ถึง7ปีเนี่ยผมว่ามันก็โห เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันที่นักเตะคนหนึ่งก็ไม่ได้คิดว่าจะกลับมาเร็วขนาดนี้นะครับแต่พอช่วงจังหวะมันได้แล้วก็ไม่มีความสุขในการเล่นฟุตบอล ทุกอย่างมันก็วนกลับมาที่จุดเดิมคือวันแรกที่มีรอยยิ้มในการเล่นฟุตบอลคือวันไหนก็อยากกลับไปอยู่ในจุดนั้นอีกครั้งหนึ่งก่อนยังไม่ต้องมองว่าจะกลับมาเล่นดีเหมือนเดิมไหมยังไม่ต้องมองว่าจะกลายเป็นความคาดหวังของแฟนบอลได้ไหมขอเพียงแค่ได้เล่นและสนุกกับคนที่อยากเล่นด้วยอันนี้คือสิ่งที่ชนาธิปอยากจะสื่อสารแล้วก็จะกลับมาเล่นฟุตบอลไทยในครั้งนี้ท่ามกลางแฟนบอลหลายคนที่พร้อมจะต้อนรับเขาและทำให้กระแสบอลไทยจุดติดนะครับผมเชื่อหน่อยว่ามันเป็นไปได้ครับส่วนน้องใหม่อีกหนึ่งทีมนครปฐมยูไนเต็ดนะครับทีมแชมป์ไทยลีก2ก็เปิดตัวอักบานาวาสนะครับกุนซือชาวสิงคโปร์ที่เป็นอดีตโค้ชของอุดรธานีเข้ามาคุมทีมเป็นทางการนะครับหลังจากมีการเปิดตัวในเพจของสโมสรเขาได้มีภาพแล้วนะครับปัจจุบันอายุ 47 ปีแล้วก็มีข่าวว่าเขาเนี่ยเตรียมจะทาบทามออสบันโซกองหน้าสวีเดนของสุโขทัยมายืนเป็นหัวหอกให้กับเสือป่าราชาด้วยนะครับเพราะว่าออสบันโซเนี่ยก็เหมือนกับไม่ได้จบดีลกับทางขอนแก่นยูไนเต็ดแล้วซึ่งขอนแก่นเนี่ยผมคิดว่าคงจะไปปิดดีลกับทางเบรนเนอร์ของประจวบนั่นแหละครับเพราะว่าอีกหนึ่งเป้าหมายอย่างคริสแลงเนี่ยก็เรียกเงินเดือนมาถึง 450,000 บาทซึ่งมันเกินจากงบประมาณที่ขอนแก่นยูไนเต็ดจะจ่ายไหวครับแบงค็อกยูไนเต็ดหน่อยครับเงียบมากๆเลยแต่ว่าเขานับหนึ่งไปก่อนหน้านี้นานแล้วนะครับเหลือเพียงแค่การ confirm ซึ่งก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรเพราะว่าบุญทวีเทพวงศ์นะครับก็ผ่านการตรวจร่างกายเรียบร้อยแล้วหลังจากที่ไม่ต่อสัญญากับกิเลนผยองและผมก็ทราบมาชัดเจนแล้วนะครับว่าเดี๋ยวรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับแบงค็อกเท่านั้นเองนะครับฟูลแบ็กในวัย 27 ปีก็เล่นได้ทั้ง2ฝั่งนะครับการเติมเกมของเขาก็แหมเหมือนมองว่าเป็นการย้ายสลับขั้วกับทางทิสตองโดเลยแต่ว่าทิสตองโดเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันนะครับเขาไม่ต่อกับ BU ตั้งแต่เลข2แล้วแล้วก็พอทิสตองโดมาบุญทวีก็คงอาจจะเลือกไม่ต่อก่อนหน้านี้อยู่แล้วด้วยนะครับมันก็เป็นแผนที่พออีกคนไปอีกคนก็มาพอดีเพราะว่าถ้าบุญทวีจะเบียดกับทางทิสตองโดเนี่ยผมว่าบุญทวีก็คงจะมองถึงโอกาสในการลงเล่นที่เพิ่มมากขึ้นมากกว่าแล้วก็พอได้ข้อเสนอจากแบงคอกซึ่งเป็นทีมใหญ่แล้วก็มีศักยภาพอีกหนึ่งทีมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นบทพิสูจน์เหมือนกันนะครับว่าเขาจะไปเติมเต็มและไปยืนแทนที่ของทิสตองโดได้ดีแค่ไหนนะครับและการร่วมงานกับทางโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเนี่ยจะทำให้เขาพัฒนาได้มากขึ้นหรือเปล่าแต่จริงๆแบ็คขวาของทางแข้งเทพเนี่ยตัวหลักตอนนี้ก็คือนิติพงษ์เสลานนท์นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าบุญทวีจะไปเติมเต็มในจุดอื่นไหมเช่นโยกไปเล่นแบ็คซ้ายหรือเปล่าเพราะว่าแบ็คซ้ายตอนนี้ก็มี2คนแล้วทั้งพีรพัฒน์โนชยารวมถึงวันชัยจารุนงครานที่ทำผลงานได้ดีแต่ BU เนี่ยผมว่าเขามีโจทย์อยู่แล้วในการที่จะเสริมใครสักคนหนึ่งเพราะช่วงหลังเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเติมนักเตะในตำแหน่งที่เขาไม่ได้ขาดนะครับส่วนใหญ่เขาต้องมองมาแล้วว่าถ้าเขาเอาไปเขาจะเอาไปใช้อะไรครับเรื่องของโจ้แจ๋วก็หน่อยนะครับก็ยืนยันชัดเจนผมว่ามันก็ 100% อยู่แล้วทุกเพจก็ลงไปหมดแล้วนะครับคือผมเนี่ยก็ไม่เชื่อแต่สุดท้ายเนี่ยแหมมันก็เป็นไปแล้วเพราะว่าทางอุทัยธานี ก็ยืนยันนะครับโดยโค้ชโดภัทรพลนาประเสริฐก็เช็คกันไปเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาก็บวชแก้บนอยู่ที่วัดคลองเคียนจังหวัดอุทัยธานีเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยโจ้แจ๋วเนี่ยมีเสนอโปรไฟล์มาที่สโมสรเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ในแผนตั้งแต่แรกก็เลยชัดเจนว่าแดงดำที่เหลือเนี่ยเป็นเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็มีคนเห็นแล้วว่าโจ้แจ๋วเนี่ยเข้าไปนะครับไปคุยกับสโมสรเมืองทองเรียบร้อยแล้วก็มีการเซ็นสัญญาซึ่งผมก็ได้รับการ confirm มาแบบ 100% นะตรงนี้นะครับช้าหน่อยแต่ก็เอาชัวร์แล้วกันนั่นหมายความว่าแบ็กจะมี3คนนั่นคือ ณัฐวัฒน์ โทบ้านสงที่มาจากศุลกากรขึ้นหมดสัญญาท่าเรือมานะครับแล้วก็เมืองทองเนี่ยเอามาอันนี้ก็ยืนยันว่าเป็นสมาชิกใหม่รอเปิดตัวโจแจ๋วซื้อไปพรมราชมา1คนคุณภาพตรงนี้ก็ต้องเบียดกันผมว่าน่าใกล้เคียงกันแต่จุดที่น่าสังเกตคือกฤษพรหมบุญสารมากกว่านะครับกฤษพรหมบุญสารจะอยู่ในแผนต่อหรือเปล่าอันนี้ก็น่าติดตามนะครับเพราะว่าถ้ามาเนี่ยมันจะมีแบ็คอยู่3คนซึ่งอีกคนที่หายไปคือโรนันเปรเมนถ้ามี3ก็ลงตัวสบายๆแต่ถ้าเกิดว่าเหลือ2เนี่ยอาจจะน้อยจนเกินไปเดี๋ยวต้องดูเพราะว่ากฤษพรหมเองเนี่ยก็ด้วยผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาในช่วงเลข2เนี่ยอาจจะเติมเต็มคือแก้ปัญหาได้แต่อาจจะไม่ได้จุดที่มาริโอต้องการในเรื่องของการเติมเกมรุกที่เขาต้องการมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าทั้ง3คนถ้าพูดถึงการออกสตาร์ทนะครับความใกล้เคียงกันมันก็มีเพราะอันนี้เป็นดีลที่เหนือความคาดหมายในมุมผมมากนะเนื่องจากว่าเมืองทองเองปกติจะเสริมนักเตะเนี่ยก็อาจจะมีดีกรีระดับพวกเยาวชนทีมชาติเข้ามาหน่อยแต่ว่าณวันนี้ตลาดของแบ็คมันน้อยมากจริงถ้าไม่ใช่แบ็ค โควต้าอาเซียนที่ตอนแรกเมืองทองเหมือนกับจะเสริมมาก่อนเนี่ยสุดท้ายมันก็น่าจะไม่ใช่แล้วนะครับก็เลยกลายว่าพอปิดแบบนี้เมืองทองก็ไปเล็งแล้วก็โฟกัสกับตัวต่างชาติเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันต่อว่าตัวต่างชาติของเมืองทองจะเป็นใครนะครับก็เอาตามกระแสนั่นแหละที่บอกว่าถ้าหน้าจะเป็นเซอร์เบียหรือว่าเกาหลีจะเป็นแคเมรูนก็เดี๋ยวลองมาเดากันดูนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเขาจะปิดดีลกับคนที่ผมลองไปหาโปรไฟล์มาดูว่ามันใช่หรือเปล่าส่วนโปลิศเทโรนะครับมีข่าวว่าจะเปลี่ยนแปลงผู้รักษาประตูนะครับเพราะว่าได้อุกฤษวงมีมาเป็นประตูสำรองเพิ่มเติมซึ่งการปิดดีลกับอุกฤษเนี่ยนะครับจริงๆไม่ใช่เป้าหมายของมังกรไฟแต่เหมือนว่าเมียวมินลัดผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติเมียนมาของราชบุรีที่หมดสัญญาเนี่ยอาจจะไม่เข้าสไตล์ในการทำทีมของทางโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคเดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่าเขาจะปล่อยไหมพอได้อุกฤษวงมีมาเพราะว่าโปลิศเทโรคงไม่ได้มีเม็ดเงินในการจะเสริมประตูถึง 3-4 คนอยู่แล้วนะครับคือ3คนเนี่ยมียืนพื้นอยู่แล้วแต่เขาก็มีดาวรุ่งมีเยาวชนของเขาอยู่นะครับซึ่งเม็ดเงินในการเสริมนักเตะเนี่ยส่วนใหญ่นักเตะไทยเขามีเพดานเงินเดือน ไม่เกิน 100,000 อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นนักเตะที่เข้ามาใหม่ ก็ต้องดูว่าอุกฤษประสบการณ์มีเป็นดีลที่คุ้มค่าอยู่แล้วจะสามารถที่จะมาเบียดกับสินทวีชัยได้ไหมถ้าเรื่องความเก่าได้ยังไงซูเปอร์ตีโอเคอยู่แล้วแหละแต่คราวนี้จุดหนึ่งที่อุกฤษมาก็อยากจะเล่นในลีกสูงสุดต้องมีทีมเล่นไว้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ตอนนี้เนี่ยโอกาสที่จะไม่ได้ทีมก็มีสูงเหมือนกันพออุกฤษมาอยู่ตรงนี้มันก็กลายเป็นว่าทางฝั่งของตราด FC เนี่ยจะต้องหาประตูเพิ่มอีกแล้วนะครับเพราะประตูตัวหลักเนี่ยณตอนนี้มันก็มีข่าวหลายคนเหมือนกันผมคิดว่าหนึ่งคนที่ว่างงานอยู่ที่ได้ข่าวมาก็อาจจะมีเสนอบ้างคือวัชระบัวทองที่หมดสัญญากับนครศรีไปนะครับอาจจะไปเป็น ช้อยในตัวสำรองได้เหมือนกันแล้วก็อาจจะมีข่าวว่าเขาสนใจณัฐพงษ์กระจรมาลีอดีตประตูที่โค้ชวังเนี่ยนะครับไปไหนก็เอาไปด้วยเหมือนกันนะครับอาจจะไม่ใช่ตัวหลักแต่ว่าเป็นช้อยที่เอาไปตลอดตั้งแต่ประจวบยาวถึงหนองบัวก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่การเตรียมทีมคือมันมีความพร้อมอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับเหลือเพียงแค่การฝึกซ้อมส่วนจุดที่จะต้องเติมเนี่ยก็ยังขาดเรื่องของผู้รักษาประตูเดี๋ยวผมจะตามข่าวของตราดมาให้ส่วนเมืองทองถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดประตูก็เนี่ยตอนนี้มันก็เหลืออยู่ก็คือพีรพงษ์เรือนนินใช่ไหมครับแล้วก็รอเติมประตูที่คิดว่าควรต้องหาเข้ามาเพิ่มซึ่งผมว่าคิดว่าในตลาดเนี่ยมันยากแล้วเหมือนกันเนาะแต่คนที่ตอนนี้ถ้าไร้สังกัดก็มีประสิทธิ์ประดุงโชคใช่ไหมล่ะคือเรื่องประตูเนี่ยมันเดาได้หมดแหละประสิทธิ์ก็เคยอยู่กับเมืองทองด้วยถ้าเกิดจะเอามาแก้ปัญหาก่อนเป็นไปได้หรือเปล่าแต่คราวนี้ มันก็ต้องมานั่งดูว่าทีมอื่นๆที่ขาดประตูเนี่ยเขาเซ็นไปหรือยังโอ้โหเรื่องตำแหน่งผู้รักษาประตูปีนี้กลายเป็นมันแล้วก็สนุกมากเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปลงเอยกับใครสำหรับกิเลนผยองนะครับก็รอการเปิดตัวแล้วกันส่วนเกษตรศาสตร์นะครับต่อสัญญา9ผู้เล่นก็แกนหลักเดิมก็อยู่กันหมดนะครับต่อยอดจากการทำงานของโค้ชจุนเอารักศรีเกิดที่สามารถพาทีมรอดตกชั้นได้ในเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับประตู2คนก็คือธีรวุฒิสวนสารแล้วก็บัญชายิ้มช้อยนะครับกองหลังเนี่ยมีวรพลรูปขจรกองกลางนะครับ4คนก็มีณัฐพลเปี่ยมพายมีนิฮาฟินฮายีฮาซันแล้วก็อานนท์สมกรรวมถึงพลธกรหารัตนะกองหน้าคือวรชัยเจ้าประคำนะครับส่วนสวัสดิ์แคทนครราชสีมา FC นะครับก็เดินหน้าเตรียมทีมแล้วซึ่งเปิดตัวนักเตะใหม่ไป6คนก่อนหน้านี้เราก็รายงานให้ฟังเรียบร้อยนะครับตอนนี้เขามีผู้เล่นไทยเซตไปแล้ว15คนต้องการทั้งหมด21คนบวกตัวต่างชาติอีก4เป็น25อันนี้คือชุดที่เขาต้องการเพื่อจะซ้อมนะครับแล้วก็อาจจะเติมเต็มสำหรับบางรายที่คิดว่า ถูกจุดแล้วก็เป็นช้อยที่ขาดก็เป็นหน้าที่ของโค้ชโจนะครับที่จะต้องมาดูอีกทีหนึ่งหลังจากการฝึกซ้อมว่ามีอะไรที่ต้องปรับแก้หรือว่าเสริมเข้าไปบ้างสรุปแล้วนะครับถ้ามาดูโควต้าต่างชาติอันนี้คนสนใจและอยากรู้เหมือนกันว่ามีใครมาแล้วบ้างที่ผมทราบมาเนี่ยเดวิสัน เฟอร์นันเดสนะครับกองหน้าที่เล็กแรกอยู่ลำปางแล้วก็เล็ก2เนี่ยไปอยู่กับทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่กับทีมแล้วนะครับแล้วก็อยู่ใน budget ของการจ่ายด้วยเพราะว่าก่อนนี้เนี่ยเงินเดือนเดวิสันเนี่ยไม่เกิน 200,000 อยู่แล้วซึ่งอยู่ใน rate ที่สวัสดิ์แคทเนี่ยมีกำลังจะจ่ายในซีซั่นนี้ครับส่วนคนที่2เหมือนจะเป็นข่าวไปแล้วนะครับก็คือเมลวิน รอเรนสันอดีตปีกของเวนเดอร์เบรเมนนะครับปัจจุบันเนี่ยอายุ 28 ปีเกิดที่อังกฤษนะครับแต่ว่าไปเลือกเล่นให้กับทีมชาติอูกันดาปัจจุบันเนี่ยก็อยู่กับทีมในศึกนอกลีกของเยอรมันนะครับคนที่3เนี่ยเหมือนได้ยินมาว่าเป็นเก๊กฮูล่านะครับกองหน้าฝรั่งเศสที่เสริมเข้ามาซึ่งเก๊กฮูล่าเนี่ยทีมล่าสุดเนี่ยเขาอยู่กับชัยนาท FC นะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมตามคุณภาพของเขาอยู่แล้วนะครับส่วนโควต้าสุดท้ายนะครับก็คือโควต้าเอเชียแน่เพราะว่า3ตัวที่ผมบอกไปเนี่ยเป็นผู้เล่นต่างชาติหมดก็เลยมาตกที่แนวรับซึ่งผมคิดว่าจะเป็นพวกชาติตะวันออกกลางเหมือนได้ข้อมูลมานะครับแต่อดใจรอนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเขาคงจะเปิดตัวหลังจากนี้แหละครับก็คิดว่าคงไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมสำหรับสวัสดิ์แคทนครราชสีมานะครับก็ซ้อมเป้าหมายคือฟุตบอลไทยลีก2ก็หวังว่า จะเลื่อนชั้นกลับไปภายในปีเดียวเพราะมีการลดงบประมาณเพื่อให้ทีมเดินต่อได้นะครับแล้วก็อย่างน้อยเนี่ยอันเนี้ยทำถูกต้องอะไรที่ไหวก็บอกว่าไหวแล้วก็วางแผนไปเลยว่าทั้งปีเนี่ยอย่างน้อยเงินเดือนไม่เยอะแต่นักเตะคนไหนรับได้ก็มาสู้ด้วยกันมาเล่นด้วยกันเงินเดือนออกตรงผมว่ามันก็วางแผนชีวิตถูกนะครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องมาพูดคุยกันกับหลายๆทีมนะครับที่บางทีเนี่ยโอ้โหลงทุนไปสูงมากเลยจนฟองสบู่แตกแล้วพอเวลามันลดขนาดทีมเนี่ยคือมันปรับตัวเองไม่ทันมันก็รับสภาพตัวเองไม่ได้บางทีมนะครับก็คุยกับนักเตะขอลดเงินเดือนนักเตะก็ไม่เข้าใจเพราะว่าเคยได้เยอะมาซึ่งหลายทีมตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นบางคนต้องเลือกนะครับอาจที่จะย้ายทีมลดเงินเดือนเพื่อโอกาสในการลงเล่นมันต่างกรรมต่างวาระหมดเลยนะครับก็ต้องรอความชัดเจนต่อไปและทั้งหมดนี้นะครับคือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกช่องทางทั้ง YouTube ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok แล้วก็มีช่องทางเว็บไซต์ด้วย thinkcurve.co นะครับเราเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับยังไงฝากติดตามด้วยขอบคุณทุกยอดวิวนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ